สวัสดีครับ มาอยู่กับ ต้นมูลปลากัดโคราชนะครับผมวันนี้จะมาดูปลากัดที่เราทำกันนะผมเพิ่งถ่ายคลิปครั้งแรกผมด้วยครับ นี่ครับชั้นแรกครับ ก็จะเป็นปลากัด นะครับผมปลากัดจีนนะครับผม ตัวที่สองก็จะเป็นปลากัด กัดหม้อนะครับผมปลากัดหม้อ ตัวที่สามก็จะเป็น กัดหม้อเหมือนกันนะผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวที่สี่ก็จะเป็นกัดจีนนะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันว่ากัดอะไรครับผม ตัวที่ห้าก็จะเป็นปลากัดหางแหลมนะครับผม ตัวที่หกก็จะเป็น กัดหางอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ ตัวที่หก ปลากัดจีนหรือเปล่าครับไม่ค่อยแน่ใจครับ ตัวที่เจ็ดปลากัดหางแหลมครับ ตัวที่แปด ปลากัดส้มขอบดำนะครับผม ตัวที่แปด ปลากัดอะไรไม่รู้ปลากัดหางแหลมนะครับผม ตัวนี้ ปลากัด ลุงนะครับผม แดงน้ำเงินนะครับผม แปดปลากัดทองนะครับผมทองทองทองหางแหลมครับ ตัวแปดก็เป็นปลาเมียผมเพิ่งเอาออกมานะครับผมเพิ่งเพาะเสร็จนะครับผมเลยเอาออกมา ตัวนี้ก็เพิ่งเอาออกมาเหมือนกันนะครับผมก็ค่อยไข่พร้อมกันเลยนะครับผมตัวนี้ ครับตัวนี้เพิ่งเพาะวันนี้นะครับผมไอตัวนั้นก็เพาะไปนานแล้วนะครับผม นี่ครับเพิ่งเพาะนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันครับเพิ่งเพาะวันนี้ ตัวนี้เพาะนานผมแต่ยังไม่ออกไข่นะครับผม ยังไม่ค่อยออกไข่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหูช้างนะครับผม
มันคือกระป๋านี่
หูช้างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น หูช้างเหมือนกันนะครับผม ขอโทษที่นี้อย่าสะท้อน
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นปลากัดจีนหรือเปล่าครับไม่ค่อยแน่ใจ ตัวนี้ก็จะเป็นปลากัดหางแหลมนะครับผมไม่รู้
นักเรียนต้องไป
ไม่ตายนะ นี่ครับ
ไปอยู่กับใครล่ะ
ไม่ใช่หางแหลมครับผม
ที่ไหนไปทำงาน ไม่ไม่หยุดแล้ว ไม่รู้ไม่ไปโรงเรียนไม่ได้ไม่หยุดแล้ว
อันนี้อีกฝั่งก็จะเป็นกัดหม้อนะครับผม จะเป็นปลากัดอะไรไม่รู้ผมหางเท่มากเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปลากัดหม้อตัวเมียอันนี้ก็จะเป็นปลากัดหม้อตัวเมีย อันนี้ก็จะเป็นปลากัดหม้อตัวเมียนะครับผม นี่ครับหมากที่เราทำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ตัวผู้นะผมกับตัวเมียเขาออกไข่แล้วครับผม เพิ่งออกวันนี้แล้วเพิ่งออกตัววันนี้ด้วยครับผมก็จะเห็นไม่ชัดนะครับผม มันจะเป็นตัวน้อยๆนะครับผมแบบน้อยมากเลยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ก็เพาะเหมือนกันก็ออกเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเห็นนะครับผม นี่ครับปากกาที่ประกาศที่ผมมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนปลาครับผมน้องผมเลี้ยงนะครับผมตอนนี้ โอ้นะครับผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วค่อยมาต่อ อี พี หน้าผมบ๊ายบาย